ข้อสิบเขาให้สมการกำลังสามมา สมการกำลังสามเนี่ยเราจะมีสูตรสำหรับหาผลบวกผลคูณของคำตอบตามนี้นะ ข้อนี้เขาให้สมการนี้มา ก็แปลว่า เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอ สอง เท่ากับ k เอ สาม เท่ากับลบสิบแปด แล้วก็ เอ สี่ เท่ากับสองนะ เขาให้ เอ บี ซี เนี่ยเป็นรากของสมการ รากของสมการก็คือคำตอบของสมการนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลบวกของคำตอบ ก็จะเท่ากับลบตัวที่สองหารตัวที่หนึ่ง ก็คือลบ k ส่วนหนึ่ง ก็คือลบ k นะ ก็ผลบวกสองคำตอบคูณกันก็คือ เอ บี บวก บี ซี บวก เอ ซี นะ ก็จะเท่ากับตัวที่สามหารตัวที่หนึ่ง ก็คือลบสิบแปดหารหนึ่ง ก็คือลบสิบแปดนะ ก็สุดท้ายผลคูณคำตอบก็คือ เอ บี ซี นะ เท่ากับลบตัวที่สี่หารตัวที่หนึ่ง ก็คือลบสองหารหนึ่ง ก็คือลบสองนั่นเองนะ ข้อนี้เขาถามตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ก็หาคอรนอแล้วบวกเศษส่วนออกมาเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าสองตัวนี้เนี่ย ก็คือสองตัวนี้นั่นเองนะ ก็เอาลบสิบแปดกับลบสองเนี่ยไปแทนในนี้ได้เลย ก็กลายเป็นแบบนี้ ลบสิบแปดตัดกับลบสองก็จะกลายเป็นเก้านะ เก้าก็คือสามกำลังสอง ยี่สิบเจ็ดก็คือสามกำลังสาม ก็โยนกำลังไปไว้ข้างหน้าเป็นสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสาม